ประเทศไทยในช่วงฤดูร้อน หลายพื้นที่มีอากาศที่ร้อนจัด อุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ทำให้ประชาชนทั่วไปมีความเสี่ยงที่มากขึ้นในการเกิดโรคลมแดด หรือที่เรียกว่าโรค HEATSTROKE ซึ่งเป็นโรคที่อันตรายอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ โรคลมแดดหรือ HEATSTROKE เกิดจากการที่ร่างกายสัมผัสกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด และร่างกายปรับตัวไม่ได้ ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย จนอาจทำให้ถึงแก่ชีวิต ผู้ที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคลมแดดหรือ HEATSTROKE คือผู้ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ กลางแดดเป็นเวลานาน เช่น คนที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง เกษตรกร เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ผู้ที่อ้วนน้ำหนักตัวมาก คนที่พักผ่อนไม่เพียงพอ นอนน้อยกว่า หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ โดยเฉพาะในสภาพอากาศที่ร้อนจัด อาการที่เป็นสัญญาณเตือนในการเกิดโรคลมแดดหรือ HEATSTROKE คือ รู้สึกหายใจเร็ว หัวใจเต้นเร็ว หรือชีพจรเต้นเร็ว รู้สึกผิวหนังแห้ง ตัวร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีเหงื่อออก รู้สึกวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด กระสับกระส่าย มึนงง กระหายน้ำมาก คลื่นไส้ อ่อนเพลีย เป็นตะคริว เดินเซ สุดท้ายจะหมดสติ และอาจเสียชีวิตได้ การป้องกันตนเองไม่ให้เกิดโรคลมแดดหรือ HEATSTROKE หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหรือทำงานในที่อากาศร้อนเป็นเวลานาน หากเลี่ยงไม่ได้ให้ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนและระบายความร้อนได้ดี ถ้าต้องอยู่กลางแจ้งให้ใส่หมวกปีกกว้าง กางร่ม เพื่อป้องกันการสัมผัสแสงแดดโดยตรง ในช่วงอากาศร้อนให้จิบน้ำบ่อยๆ แปด แก้วต่อวัน หรือ สองถึงสาม ลิตรต่อวัน เพื่อลดความร้อนในร่างกาย หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงที่มีอากาศร้อน ไม่ทิ้งเด็ก ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว ไว้ในสถานที่ที่มีความร้อนสูง หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งที่มีอากาศร้อน เปลี่ยนเป็นการออกกำลังกายในช่วงเช้า ช่วงเย็น หรือในที่ร่มอากาศถ่ายเทสะดวก เมื่อสัมผัสกับสภาพอากาศร้อนนาน ให้หมั่นสังเกตปัสสาวะ ถ้ามีสีปัสสาวะเข้มขึ้น ให้รีบดื่มน้ำบ่อยขึ้น หากเริ่มมีอาการที่เป็นสัญญาณเตือนในการเกิด HEATSTROKE ให้รีบหลบเข้าที่ร่ม ดื่มน้ำเย็น หรือใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวบริเวณซอกรักแร้และขาหนีบ ผู้ที่มีโรคประจำตัว โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ถ้าเริ่มมีอาการผิดปกติให้รีบไปโรงพยาบาล การช่วยเหลือเมื่อพบผู้ที่มีอาการ HEATSTROKE เมื่อพบผู้ป่วยมีอาการหายใจติดขัดหรือหมดสติให้ดูแลดังนี้ โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เพื่อนำส่งโรงพยาบาลทันที ระหว่างรอส่งโรงพยาบาล ให้นำผู้ป่วยเข้าที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก จัดให้ผู้ป่วยนอนราบ ยกเท้าและสะโพกสูง ถอดเสื้อผ้าออกให้เหลือน้อยชิ้นและระวังการเปิดเผยร่างกาย ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตามตัว หรือวางถุงน้ำแข็งที่ซอกรักแร้และขาหนีบเพื่อลดความร้อนในร่างกาย โรคลมแดดหรือ HEATSTROKE มีโอกาสทำให้เกิดการสูญเสียชีวิต การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกต้องสามารถลดความรุนแรงของโรคก่อนนำส่งโรงพยาบาล